ยินดีต้อนรับเข้าสู่แซนดี้พาดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ แซนคิดว่าแซนจะพยายามทำคลิปให้สั้นลงนะทุกคนจะไม่ให้มันยืดยาวไปจนถึงเกือบชั่วโมงนะ เพราะบางคนเห็นคลิปยาวแล้วอ่ะไม่อยากจะดู หรือบางคนคือเขาอยากรู้เรื่องนิดเรื่องหน่อยนะ แซนก็พยายามเอาไปจุด เอาจุดที่มันสำคัญมาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันเนาะ ก็พยายามพูดในสองมุม พูดถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในลานองค์ปู่ หรืออะไรเกี่ยวกับปิติยินดีนะที่เกิดขึ้นกับลุงช่างกับป้าสวนผักหรือ ยูทูบสายของเรานะคะ แล้วอีกมุมหนึ่งที่แซนจะไม่ทิ้งก็คือไปไปกวาดหาข้อมูลที่ประเด็นที่มันเหมือนดูเป็นการใส่ร้าย แซนจะไม่ไปใส่ร้ายใครนะคะ แซนจะไปหาข้อมูลที่มันเกิดขึ้นประเด็นนั้น โดยเฉพาะไปจับคนที่เขาใส่ร้ายกันมากกว่า เราจะไม่ไปเติมความใส่ร้ายให้ใครนะคะ วันนี้นะคะแซนยังมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนมาช่วยฟังว่า นางหย่อนที่อยู่ปารีสนะที่อยู่ ฝรั่งเศสนะ มันกำลังด่าใคร มันมันมีเจตนาด่า ตาชอกับยายสอคอนะ แต่มันเบี่ยงก่อน ตอนแรกมันเบี่ยงก่อนนะ ด่าอี อีตัวเงินตัวทองอะนะ ด่าแบบแบบหยาบอะตัวเงินตัวทองใครที่เล่าให้ไอ้แหลฟัง นะ แล้วเราไปจับใจความดีๆแซนจะไม่เปิดคลิปเยอะ แต่พยายามจะเล่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เรารู้อยู่ว่านางหวานางหวายตอนนี้เรียกยานเป็นแม่ยานนะ เป็นลูกนอกไส้ เป็นน้องของคนขายข้าวแกงที่เป็นผู้ชายนะ จะผู้ชายหรือกระเทยก็ไม่ทราบนะ แล้วก็ยานก็เรียกว่าลูกนอกไส้ แล้วช่วงนี้โอ้โห วีรกรรมของหวายนะ เยอะมาก ถ้าทุกคนติดตามก็คือไปเม้นนะ อ่าเพื่อมันเหมือนเพื่อตอบโต้หรือเพื่อแก้แค้น ที่ พ่อแม่เอาเรื่องเฉาเรื่องอับอายของตัวเอง ไปเล่า ให้น้องชายฟังคือแหล แล้วแหลก็เอาออกมาประจานในสื่อโซเชียลนะ ที่หวายเข้าใจว่าต้องเป็นพ่อแม่เล่าให้ฟังแน่ เพราะว่า ตอนที่เกิดเรื่องราวต่างๆแหลอยู่ที่วัดบวชเป็นพระไม่รู้เรื่องอะไรนะ ยาหวายก็เลยคิดว่าต้องเป็นผลงานของพ่อแม่ก็เลยนน แก้แค้นมันมีที่ไหนลูกแก้แค้นพ่อแม่ถ้าเราโดนถามใจเราใจเขา ถ้าเราเจอแม่แบบนี้ หรือถ้าเรามีพ่อแม่แบบนี้จริงๆอ่ะจริงๆนะแต่ไม่ได้ไปพูดอะไรนะถ้าเรามีพ่อแม่แบบนี้จริงๆคือไม่รักเรา หรือจะอาจจะไม่ ไม่สนหาสนอะไรเลย อ่าพอรักลูกชายคนเดียวลูกชายอยากได้อะไรข้อมูลอะไรเล่าหมดโดยไม่สนน่ะเพราะไม่สนว่าจะไปสร้างความเจ็บปวดสร้างความน้อยใจให้ลูกคนไหนไม่สนเพราะฉันรักลูกชายของฉันฉันก็จะเล่าให้ฟังคือเรารู้อะนะเรารู้ก็คือแต่ยังไงเขาก็เป็นพ่อแม่เราอะนะ เราแต่ละคนจะทำตัวแบบไหนถ้าเป็นตัวแซนเองเหรอก็รับชะตากรรมแล้วออกมาแก้ นะถ้าเป็นเรื่องจริงเราก็ต้องออกมาแก้ว่าตอนนั้นเป็นอย่างนั้นนะอาจจะเด็กเกินไปหรืออาจจะอะไรก็ได้เราจะไม่ไปโทษพ่อแม่ว่าใส่ร้ายเราเพราะว่าพ่อแม่คนไหนหรอกที่ไม่รักลูกนะยังไงอ่ะที่แซนเคยบอกว่ามีลูกผู้หญิงเหมือนมีส้วมไว้หน้าบ้านจะทำให้พ่อแม่อับอายพ่อแม่เขาก็กลัวอับอายเหมือนกันที่จะเล่าความไม่ดีของลูกสาวให้ใครฟังใช่ไหมแต่ถ้าเขาเล่าออกมาได้แสดงว่ามันมีหลายอย่างหนึ่งเขารักไอ้แหล่มากเกินไปสองเขาก็เอือมละอาที่ตัวเองมีพฤติกรรมมีนิสัยสันดานแบบนั้นน่ะพอทำไม่ถูกใจก็จ้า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 ใส่พ่อแม่เลยประมาณเนี้ยคือนี่แหละสิ่งที่อ่าจะพยายามถ้าเป็นตัวแซนเองแซนจะเงียบและออกมาในอธิบายในส่วนที่ อัดอั้นตันใจว่าถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นก็จะบอกว่าน้อยใจนะเออทำไมเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอ่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยพ่อเข้าใจผิดเองแม่เข้าใจผิดเองนะแต่ไม่ได้พูดในทำนองเหมือนหวายพูดนะหวายพูดใช่ยานบอกว่าหวายก็ไม่ได้ด่า หวายก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ไปฟังน้ำเสียงนะ มันบอกว่าหวายไม่ผิดหวายไม่ได้ด่าพ่อแม่ หวายไม่หวายแค่ออกมาบอกว่าน้อยใจนะแต่หวายพูดคำหนึ่งว่าหนูขอตำหนิพ่อแม่เลยก็แล้วกันนะอันนี้คือสำหรับตัวแซนเองถึงแซนจะน้อยใจถึงแซนจะอ่ายังไงก็แล้วแต่แซนก็จะไปพูดบอกว่าพ่อแม่เข้าใจผิดเองนะมันเลยสร้างทำให้เราน้อยใจนะตอนนั้นแต่ตอนนี้จะอธิบายให้ฟังว่าอ่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแม่เขาเข้าใจผิดจริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นหรือถ้ามันเป็นจริงอย่างนั้นเราก็รับไปเลยดีกว่านะเพราะว่าเราเด็กเราอะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้คือยังพยายามที่จะโยนความผิดให้พ่อแม่ให้สังคมเห็นว่าตัวเองกำลังจะงัดข้อกับพ่อแม่โอ้คืออะไรคือเอาญาติพี่น้อง เอาทางพ่อและทางแม่ที่เราฟังที่เขาเป็นเม้นต์น่ะนะเขาไม่ได้มาพูดในไลฟ์ของเขานะโดยการที่เขาฉลาดถ้าเขาพูดในไลฟ์ของเราของเขาเนี่ยเขาจะเสียมากกว่านี้แต่เขาเที่ยวไปเม้น ให้สังคมไม่ใช่ให้สังคมให้ เอฟ ซี ที่อยู่ในกลุ่มเขาเข้าใจตัวเขามากขึ้นเพื่อจะโยนความผิดให้ทุกคนเกลียดพ่อแม่มากขึ้นเกลียดแหลมากขึ้นเกลียดตอหญิงมากขึ้นก็เลยไปเม้นไปเม้นว่าน้องสาวของพ่อตาพ่อตัวเองตาชอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปเม้นบอกว่าพี่สาวของแม่ตัวเองยายสอคอลูกชายเขาอะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือการแก้แค้นการเอาคืนการที่จะงัดซุงงัดพ่อกับพ่อแม่แล้วพอมาอีกเม้นหนึ่งก็มาเม้นบอกว่าสองผัวเมียสวนยางไม่ได้แต่งงานโน่นนี่นั่นก็ไปเม้นแต่ตอนนี้ลบเม้นแล้วแล้วก็อ่าหย่อนหย่อนหย่อนเป็นถุงยางนะหย่อนเป็นถุงยางเป็นว่าหย่อนอ่าหย่อนฝรั่งเศสก็แล้วกันคือมันก็ใช้ชื่อว่ายออานอเหมือนกันแซนแซนถอยให้มันไกลไกลออกจากนี่ไปเลยดีกว่านะเผื่อมีปัญหาทีหลังนะคือหย่อนที่อ่าฝรั่งเศสอะนะพยายามที่จะออกมา อ่าช่วยแก้ไขว่าอ่าขอโทษโน่นนี่นั่นนะ อ่าจริงๆแล้วอ่าเชื่อเหรอ อ่า การที่หวายไปเม้นในช่องของยาหย่อน ฝรั่งเศสเองว่า อ่า สองผัวเมียสวนยางก็ไม่ได้แต่งงานกันนะ เป็นสาเหตุที่สองผัวเมียสวนยางต้องไปขนรูปเก่าๆมาให้ดูนะเป็นหลักฐานมันคือการหมิ่นประมาทได้เพราะว่า อ่าคนเราอ่ะก็แซนที่แซนบอกมันเสียหายตรงที่ว่ามีลูกสาวเหมือนมีส้วมไว้หน้าบ้านเมียท้องก่อนเอ่อลูกท้องก่อนแต่งลูกสาวท้องก่อนแต่งหรือหนีตามผู้ชายคำเหล่านี้มันมันมันหมิ่นประมาททั้งนั้นมันเป็นเรื่องน่าอับอายไม่น่าไม่ไม่ควรเอาใครมาพูดถ้าพูดเขาจะเล่นงานตัวเราเองได้เลยนะแต่หวายไปเม้นในช่องของยานนะอ่ารีบลบคลิปไปแล้วนะรีบลบลบเม้นนั้นไปแล้วคือตัวยานเองออกมาพูดว่า เม้นเป็นเม้นจริงเพราะว่า มันโกหกไม่ได้ สู้สู้เอาหน้ามายอมรับความจริง ให้ เอฟ ซี เห็นใจมากกว่ายานก็ฉลาด บอกว่าหวายมาเม้นแบบนั้นจริงๆหวายอาจไม่รู้โน่นนี่นั่นเราในฐานะเป็นเจ้าของช่องที่หวายมาเม้นขอโทษแทนสองผัวเมียสวนยางโน่นนี่นั่นนะมันไม่ใช่ขอโทษข้างเดียวจบนะจริงๆแล้วคนที่จะขอโทษคือตัวหวายเองนะ อ่าส่วนเจ้าของช่อง จะขอโทษก็ได้ไม่ขอโทษก็ได้ขอโทษในฐานะที่ตัวเองเป็นเจ้าของช่องและดูแลคนเม้นไม่ดีพอไม่ให้แอดมินคุมใครเม้นไม่ดีหรือไม่สมควรพอนั่นคือหน้าที่ที่คือสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบว่าต้องขอโทษไม่ขอโทษแต่นางออกมาขอโทษนะ หย่อนที่ฝรั่งเศสออกมาขอโทษนั่นก็คือส่วนหนึ่งก็คือสิ่งดีแต่นางคิดว่านางจะได้ใจ เอฟ ซี ไงออกมาขอโทษจริงๆแล้ว อ่าหวายออกมาเม้นบอกว่าอ่า สองผัวเมียสวนยางไม่ได้แต่งงาน ไม่รู้จริงๆเหรอว่าเขาไม่ได้แต่งงานหรือว่ารู้แล้วไปเม้นแบบนั้นให้เขาเสียหาย วันนี้ไปฟัง แหลพูดว่า สองผัวเมียสวนยางไม่ได้แต่งงานมันไปเกี่ยวอะไรกับมึง ว่าอย่างนี้ด่าด่าหวายทำไมจะไม่เกี่ยวนะก็มันไม่พอใจไง สองผัวเมียสวนยางอ่ะเล่นประเด็นอ่าหมอลำหญิงหมอลำชายนานแล้วแล้วช่วงนี้เอาแม่มาด่าให้คนอื่นมาด่าแม่ตัวเองพ่อตัวเองเนี่ย เขาก็เล่นเขาก็เล่นหวายเห็นแล้วไม่พอใจอย่างแน่นอนเลยนะนี่คือการแก้แค้นอีกนั่นแหละนี่คือการเอาคืนนี่คือการงัดข้ออีกแหละแต่งัดข้อโดยที่บอกว่าเขาไม่ได้แต่งงานกันนี้คุณรู้จริงหรือไม่หรือคุณรู้แล้วแต่คุณพยายามที่จะใส่ร้ายเขาว่าเขาไม่ได้แต่งงานคือตอนนี้นะ หวายจะทำอะไรก็แล้วแต่จะดูดีไม่ดูดีกระทั่งแม้แต่การที่เอาพ่อแม่มาว่าอย่างนั้นยานก็ยังบอกว่ามันก็ไม่น่าดูหรอกแต่มันก็ไม่ผิดเพราะหวายไม่ได้ด่าอะไรพ่อแม่หย่อนเอ้ยหย่อนนะหย่อนฝรั่งเศสคือทุกคนมันเหมือนว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วอะ หวายจะทำอะไร หย่อนฝรั่งเศสจะต้องคอยเก็บงานแทนแทนเก็บงานอ่าช่วย ถ้าหวายไปขี้ขี้แตกตรงไหน หย่อนฝรั่งเศสจะไปช่วยเก็บและไปเช็ดขี้ให้คือนี่แหละทำความสะอาดให้ เพราะว่าถึงจะเบื่อถึงจะไม่ชอบขี้มันเหม็นขนาดไหนแต่เพราะอยู่ในเรือลำเดียวกันถ้ากูไม่เช็ดมันก็เหม็นของกูไปด้วยเหม็นไปทั้งเรือทั้งลำเลยพูดผิดให้เป็นถูกได้พูดไม่ดีไม่สมควรก็ให้มันมีเหตุผลว่าทำไมไม่สมควรได้เพราะ หย่อนยาน ฝรั่งเศสพูดเก่งนะพูดมีเหตุผลเหมือนในตัวลายเลยอะพูดนี่ดีดีแต่การกระทำมันไม่ได้ครึ่งคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงนะแหลออกมาพูดอ่าในกรณีบอกว่าเราไม่รู้เรื่องหรอกนะจะจริงหรือไม่จริงอันนี้เราไม่รู้เราไม่สามารถบอกได้บอกว่าตอนที่สมัยอ่าหวายเป็นสาวเนี่ยนะ ชอบวิ่งเล่นตามผู้ชายวิ่งเล่นและไม่ใช่วิ่งเล่นนะวิ่งเล่นวิ่งตามผู้ชายอ่ะแลนแลนก็คือตามอ่ะนะผู้ชายอีกครั้งหนึ่งนะวิ่งเรียนอยู่มไหนนะมสามหรือมอะไรนี่แหละวิ่งนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ผู้ชายไปแหลเล่าเป็นฉากๆเลยนะว่าอ่าเหมือนเหมือนที่ยายสอคอเคยเล่าอ่ะว่าเวลาไปเรียนไม่ไปเรียนวิ่งอ่าไปกับผู้ชายหรือไปเฝ้าผู้ชายอะไรทำนองเนี้ยที่ยายสอคอเคยเคยพูดในคลิปอ่ะนะที่ไอ้แหลเอามาเปิดอ่ะนะวันนี้แหลก็มาพูดเหมือนกันว่าประมาณอยู่มสามนี่แหละก็พูดว่าเอ๊ไม่รู้ตอหญิงจะจำได้ไหมเนาะอ่าจำได้แสดงว่ามันเกิดขึ้นจริงตอหญิงก็รู้แล้วพอพูดไปพูดมาตอชายก็บอกว่าเอ๊หรือว่าตอหญิงไม่รู้เอาเอายังไงนี่คือพิรุธของของแหลเหมือนกันว่าจะพูดจริงหรือไม่จริง อ่าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวหรือว่าจำไม่ได้ตกลงจำได้หรือไม่รู้อ้าวตอหญิงนะเขาบอกว่าอยู่มสามนะขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปกับผู้ชายทุกบ่อยจนไปนอนกับผู้ชายนะจนอ่าวันหนึ่งนะปะทะเลาะกัน แล้วก็อ่า หย่อนฝรั่งเศสก็ถามว่าแล้วไอตัวไอ ไอแหลมันรู้ได้ยังไงถ้า อ่านางหวายตอนนั้นอยู่มสาม แหลก็กำลังบวชเป็นพระอยู่แล้วจะรู้เรื่องได้ยังไงถ้าอีตัวเกี้ยไอตัวเกี้ย ไม่บอก อันนี้แสนสงสัยแล้วมันด่าใครว่าไอตัวเกี้ยกับอีตัวเกี้ยไม่ไม่ไม่บอกอ้าวในเมื่อหย่อนฝรั่งเศสบอกเองว่าฟังนะเชื่อได้ไหมไอไอแหลเนี่ยเดี๋ยวมันบอกว่าตอหญิงจำได้ไหมเดี๋ยวบอกว่าตอหญิงจะรู้ไหมเรื่องนี้ไหมเนี่ยแสดงว่านางหย่อนฝรั่งเศสก็รู้เหมือนกันว่าไม่น่าจะใช่ตอหญิงที่พูดให้แหลฟังแล้วก็ไปสงสัยว่าแล้วใครล่ะมันบอกแหลบอกว่าตอนนั้นน่ะนะมันมีครั้งหนึ่งที่นางหวายขับมอเตอร์ไซค์แล้วมีน้องซ้อนท้ายไปบ้านผู้ชายคนนั้น ไปเรียกร้องบอกว่ามึงจะมาขอกูไหมอะไรประมาณเนี้ยนึงเธอจะมาขอฉันไหมเพราะฉันไปนอนบ้านเธอเสียตัวให้เธอแล้วนะเธอจะต้องไปขอฉันนะแต่มันเป็นช่วงที่ทะเลาะกัน หวายเลยขับมอเตอร์ไซค์ดิ่งไปบ้านผู้ชายไปพูดกับพ่อแม่ของผู้ชายว่าเธอจะพ่อแม่เนี่ยต้องไปขอนะเพราะฉันได้กับลูกชายเธออย่างง้นอย่างนี้แล้วอะไรทำนองเนี้ยแต่พ่อแม่ของฝ่ายชายก็ไม่สนใจ ละอาหวายก็เลยบอกว่าจะต้องปรับค่าสินไหมนะสมัยก่อนมันมีจริงนะเวลาเราเสียตัวให้ใครแล้วเขาไม่ยอมแต่งกับเราอ่ะเราจะไปฟ้องแบบพรากผู้เยาว์หรืออะไรเนี่ยค่าเสียค่าสินไหมอะไรทำนองเนี่ยนะจะต้องเสียเออมันบอกว่า ไอ้แหล่เล่าบอกว่าหวายบุกไปบ้านผู้ชายไปหาพ่อแม่ผู้ชายเลยบอกให้ไปขอหรือถ้าไม่ขอก็ปรับค่าสินไหมเลยตอนที่ไปน่ะอ่าน้องนั่งข้างหลังแต่ไม่บอกว่าน้องใคร อ่ายอนฝรั่งเศสก็เลยบอกว่า น้องน่ะเป็นใครล่ะไม่น่าจะใช่ไอ้แหล่เพราะไอ้แหล่อยู่วัด ถ้าไม่ตอหญิงก็สายฝอนะ อ่า ยอนฝรั่งเศสก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะใครล่ะสองคนนี้แต่ตอตอแหลนะไอ้แหลบอกว่าอ่ะ ไอ้เมื่อกี้ไอ้แหลบอกว่าถ้าอ่าตอหญิงอ่าจำได้หรือเปล่านะหรือว่าตอหญิงไม่รู้แสดงว่าคนที่นั่งซ้อนท้ายไม่น่าจะใช่ตอละเป็นสายฝอต้องไปถามสายฝอเองอะไรทำนองเนี้ยนะสุดท้ายตอนแรกก็บอกว่าไอไอตัวเกี้ยอีตัวเกี้ยไหนบอกอ่าบอกเรื่องนี้ให้ไอแหลฟังไอแหลถึงได้เอามาพูดนะ เราตอนแรกแซนก็นึกว่าเอ๊ะมันด่าตากับยายหรือเปล่าวะแต่ไม่น่าใช่นะเพราะมันพูดถึงหรือว่าจะเป็นอีตอหญิงหรือว่าจะเป็นน้องสายฝอเราก็นึกว่าเออมันจะด่าใครก็ไม่รู้อะที่พูดเรื่องนี้ให้ให้แหลฟังแล้วแหวเอามาเออเออไอแหลเอามาวิจารณ์แบบนี้นะแต่ตอนสุดท้ายด่าได้ชัดเจนมาก แล้วไอตัวเกี้ย ตัวไหนอีตัวเกี้ยตัวไหนเล่าเรื่องนี้ให้ลูกฟัง ลูก แสดงว่าเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมเดี๋ยวไปฟังมีคลิปนี้ให้ฟัง
จะได้เข้าใจ ถ้าคุณคิดว่าฉันเกิดมาไม่เสียชาติเกิดโดนเด็กสารเลวอย่างคุณด่า ตาชาญกับยายสมควร ภูมิใจนะคะคุณสองคนผัวเมียเกิดมาไม่เสียชาติเกิดแล้วสามารถให้ผลิตผลสารเลวแบบนี้ได้ไม่เสียชาติเกิดจริงๆค่ะตาชาญยายสมควร ไม่แปลกเท่าไหร่ที่เด็กสาว มัธยมมห้ามหกมัธยมปลายจะมีแฟนหรือจะไปมักใครหรือจะอะไรยังไงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ที่แปลกก็คือว่า เรื่องนี้ถ้ามันเกิดตอนสาวิตรีอยู่มห้ามหก ไอ้ไหลบวชเป็นเณรอยู่ ไอ้เฮียอีเฮียตัวไหนเล่าเรื่องนี้ให้ไอ้ไหลฟัง มัน ไม่น่าจะรู้ได้เอง เล่าไปเล่ามามันยังตั้งคำถามว่าเอ๊ะอีต่ายรู้ไหมเนี่ย อีต่ายอยู่บ้านด้วยกันเนี่ยอยู่บ้านที่นั่น อีต่ายมันควรจะรู้สิ แต่ไอ้ไหลไปบวชอยู่ที่วัด เสือกรู้เรื่องนี้ ต้องถามไอ้ไหลกลับว่ามึงช่วยบอกสิว่าไอ้เฮียอีเฮียตัวไหนเล่าเรื่องสาวิตรี มีผู้บ่าว ตอนมห้ามหกให้มึงฟัง
ไลน์นี้ยายสมควรได้ฟังไหมคะ ไลน์นี้ของลูกชายสุดที่รักยายสมควรได้ฟังไหมจำได้ไหมสิ่งที่ไอ้ไหลเล่าวันนี้ถึงคิวสาวิตรีเมื่อไหร่จะถึงคิวอีตาย ไปแย่งผัวใครเข้ามาไปทำแท้งอะไร เรื่องนี้นะตายน่าจะจำได้เรื่องนี้เนี่ย แล้วก็พูดเหมือนกับว่าเหมือนกับนางตายเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องนี้หรือว่าน้าตายไม่เคยได้ยิน น่าจะจำได้หรือว่าไม่เคยได้ยินผู้หญิงหมายถึงสาวิตรีขี่มอเตอร์ไซค์ไปไปกับใครไปกับน้อง น้องของสาวิตรีมีใครบ้าง ถัดมาเลยก็นางตาย ไอ้ไหลและก็น้องฝน ไอ้ไหลเนี่ยคัดออกได้เพราะว่ามันตอนนั้นมันน่าจะเป็นพระอยู่ สาวิตรีคงไม่เอาน้องที่เป็นบวชเป็นพระเป็นเณรซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปตามผู้ชาย เพราะฉะนั้นน้องที่เหลือสองคนที่จะซ้อนมอเตอร์ไซค์สาวิตรีไปได้ก็คือนางต่าย กับฝน ทีนี้ตะกี้ไอ้ไหลพูดถึงว่า หรือน้าต่ายไม่เคยรู้เรื่องนี้ เพราะต่ายไม่ได้พูดถึงก่อนทำไมต่ายไม่ไม่พูดถึงเรื่องนี้ก่อน คงไม่เคยรู้เรื่องนี้ ถ้าไม่รู้เรื่องนี้ก็แปลว่าต่ายคนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปไม่ใช่ต่าย ดังนั้นต้องไปถามฝนแล้วสิ ต้องไปถามฝนแล้วสิว่าเธอเคยซ้อนมอเตอร์ไซค์ เธอเคยซ้อนมอเตอร์ไซค์พี่สาว สาวิตรีเนี่ยไปไปตามผู้ชายหรือเปล่าตอนแรกเล่าว่าไปหาผู้ชาย เพราะระแวงว่าผู้ชายจะไปมีผู้หญิงอื่นผู้ชายจะนอกใจ แต่ไปไปมาตอนท้าย ที่ได้คุยก็คือไปเจอพ่อเจอแม่ ไปถามหาไปทวงจะเอาเงินกับพ่อแม่เขาคุณลองคิดดูนะคะ เด็กอยู่มห้ามหก ต้องกล้ามากนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอพ่อแม่ผู้ชาย แล้วบอกว่าลูกมึงนอนกับกูงั้นพวกมึงต้องจ่ายเงินมา ปกติเด็กมห้ามหกเนี่ยถ้ามีปัญหาอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาจะทำน่าจะบอกกับพ่อแม่ ว่าหนูไปเสียตัวให้คนนั้นคนนี้แล้ว พ่อแม่ต้องไปคุยให้หน่อย แต่ดันกลับกลายเป็นว่าสาวิตรียังเรียนอยู่แท้ๆขี่มอเตอร์ไซค์ไป หาพ่อแม่ผู้ชาย แล้วก็ไปทวงสินสอดทองมั่น แล้วโดนพ่อแม่ผู้ชายตอบมาบอกว่าก็มึงนอนกับลูกกูเองเรื่องนี้มันแปลกๆ แต่ที่ไม่แปลกก็คือ มันต้องมีไอ้เฮียอีเฮียบางตัว เล่าเรื่องเฮียเฮียให้ลูกเฮียเฮียฟัง
ได้ยินไหมคะ ชัดเจนไหม มีอีเกีย ไอตัวเกียมาอะไรทำนองเนี้ยนะ เล่าเรียกเล่าเรื่องให้ลูกฟัง ลูก ลูกอะคำว่าลูก คือด่าตาชอกับยายสอคอชัดๆนะ เพื่ออ่าจะเป็นฝั่งหรือจะช่วย อ่าจะลูกในไส้ลูกนอกไส้อะไรก็ไม่ทราบ เป็นลูกมีความจริงใจเป็นลูกเป็นแม่กันจริงเหรอ เป็นลูกเป็นแม่ถึงไม่ใช่ในไส้อะมันเป็นกันง่ายเหรอ เราจะเดินไปปะกันที่ตลาดหรือที่ไหนรู้จักสนิทกันแป๊บเดียวก็บอกเป็นแม่เป็นลูกกันได้เหรอนะจริงๆมันไม่มีหรอกลูกจริงๆคือลูกในไส้ลูกบุญธรรมก็คือลูกบุญธรรมต้องทำพิธีลูกในไส้ลูกนอกนอกไส้อะไรนี่มันมันมันถึงขนาดต้องช่วยกันขนาดนี้เหรอแม่ในไส้ช่วยลูกในไส้แม้ลูกในไส้จะพูดจาหรือทำให้สังคมเสื่อมเสียหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีนะจะจริงไม่จริงนะควรจะปามไม่ใช่เหรออ่ะถึงไม่ใช่ลูกในไส้อ่ะอ่าคือเป็นลูกที่เขาอุตส่าห์เรียกเราว่าแม่เงี้ยไปปามกันไม่ดีเหรอแต่อันนี้กลับไม่ใช่ กลับมาบอกว่ามันไม่ได้ด่านะอย่างสวตหรืออย่างนางหวายเนี่ยมันไม่ได้ด่าพ่อด่าแม่นะแค่น้อยใจโน่นนี่นั่นแล้วตอนนี้ล่ะ เขามันขนาดน้อยใจแล้วหนูขอตำหนิพ่อแม่เลยนะแล้วก็พูดโน่นโน่นโน่นเรื่องไม่ดีของพ่อแม่นะก็คือประจานใช่ไหมไม่ได้ด่าแต่ก็ประจานแต่เรื่องด่า อ่าใจหย่อนฝรั่งเศสนะคะเพราะมอบหมายหน้าที่ให้หย่อนฝรั่งเศสแล้วค่ะเรื่องด่ามาเต็มๆเลยล่ะไอ้เกี้ยอีเกี้ยใครวะเล่าเรื่องเกี้ยเกี้ยให้ลูกมันฟังนี่แหละนะ อ่ามันเมื่อวานที่แซนขึ้นอ่าขึ้นหน้าปกที่บอกว่าคุณใหม่โพสต์อ่ะที่บอกว่ายูทูบเบอร์ผู้เกาะติดตามคดีน้องผลไม้ ก็คือ เอฟ ซี นั่นแหละที่เกาะติดตามจะเป็น YouTube จะเป็น เอฟ ซี ที่เกาะติดตามคดีเนี้ยน้องผลไม้เนี่ยอ่าโปรดทราบก็คือเหมือนประกาศถ้ายังอยากมีภาพลักษณ์ที่ดี มี เอฟ ซี สนับสนุนภาพลักษณ์ที่ดีมี เอฟ ซี สนับสนุนแสดงว่าช่องนั้นคือ YouTube ใช่ไหมถ้าอยากจะให้ เอฟ ซี สนับสนุนช่อง YouTube ช่องนั้นจะต้องทำตัวแบบไหนอย่าลบหลู่ มารดาของแม่น้องผลไม้นะก็คือยายโสคอใช่ไหมอย่าลบหลู่มารดา อย่า ใช้คำไม่ถูกนะถ้าลบหลู่นี่มันเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งมองไม่เห็นน่าจะบอกว่าอย่าอ่า อย่าไปข้องเกี่ยวหรืออย่าเอาอ่าประจานหรืออย่าดูหมิ่นหรืออย่าดูหมิ่นดูถูกนะอ่าอะไรดูดูถูกดูแคลน มารดาของแม่น้องผลไม้ก็คือยายโสคอ จบ คือออกมาประกาศแบบนี้มันเหมือนจะพูดใส่ยานหรือเปล่า เพราะยานอะคือ YouTube ช่องนี้อะที่เขามาออกมาประกาศเนี่ยมันเป็นช่องของ เอฟ ซี แม่น้องผลไม้ก็คือ เอฟ ซี ที่หวังดีกับแม่น้องผลไม้ อาจจะไปเตือนแม่น้องผลไม้อย่าทำแบบนั้นแบบนี้นะถ้าน้องผลแม่น้องผลไม้อ่าทำตัวไม่ถูกต้องก็ได้คือไม่ถูกแต่เราเตือนเองได้แต่ไม่ใช่เอามาเหมือนนางยานหรือเปล่านะได้บอกว่า YouTube ผู้เกาะติดตามน้องผลไม้เห็นไหมคือช่องของยานหรือเปล่าโปรดทราบถ้ายังอยากมีภาพลักษณ์ที่ดี ที่มี เอฟ ซี สนับสนุนและศรัทธาอย่าลบหลู่มารดาน้องผลไม้ใช่หรือเปล่าแต่ อ่าเม้นนี้ โพสต์นี้เป็นของ เอฟ ซี แม่น้องผลไม้อาจจะเป็น เอฟ ซี ที่รักแม่น้องผลไม้จริงๆไม่อยากให้แม่น้องผลไม้เสีย เสียชื่อเสียงเสียหายอะไรในสื่อก็ได้น้องแม่น้องผลไม้อย่าด่าพ่อแม่เลยนะมันเสียเขาอาจจะเตือนกันแบบนี้ก็ได้แต่สำหรับ อ่าหย่อนอ่าฝรั่งเศสด่าเต็มๆเลย อ่า เอฟ ซี กลุ่มนี้อาจจะไม่พอใจแต่ เอฟ ซี กลุ่มนี้คุณมาโพสต์แบบนี้ คุณไปเอ่อ ถาม หวายหรือยัง หวายอาจจะใช้ยาใช้หย่อนฝรั่งเศสด่าก็ได้แต่คุณบอกแบบนี้เหรอนะไปคุยกันให้มันดีๆก่อนนะว่า เอฟ ซี แม่น้อง เอฟ ซี ผู้หวังดีรักแม่น้องจริงๆเนี่ยนะอย่าโพสต์แบบนี้เลยถ้าหย่อนหรือหย่อนฝรั่งเศสหรือแม่น้องไปคุยกับ เอฟ ซี กลุ่มนี้เองอย่าโพสต์แบบนี้เลยนะเรื่องนี้แม่ให้ให้แม่แม่หย่อนฝรั่งเศสด่าเองแม่ในไส้แม่นอกไส้ของของหนูด่าเขาเองรู้ให้มันคุยมันรู้เรื่องก่อน ถ้ามันไม่อย่างนั้นน่ะหย่อนอ่าฝรั่งเศสมันจะกล้าด่าขนาดนี้เหรอดูฟังด่าเลยไอ เริ่มแรกแซนก็งงแล้วเอ๊ะมันใช่ไหมไม่ใช่นะฟังสุดท้ายคือคำว่าลูกนี่แหละนะคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะทุกคนแซนจะพยายามทำคลิปไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะทุกคนเพราะมันยาวเกินไป เอฟ ซี อาจจะเบื่อฟังก็ได้นะคะอย่าลืมนะคะทุกคนช่วยสนับสนุนอ่าโปรของป้าหรืออ่าผลิตภัณฑ์ของ TP เพื่อช่วยให้ลุงป้ามีรายได้จะเพื่อโปรเพื่ออะไรก็แล้วแต่ขอให้เขามีรายได้เพื่อใช้จ่ายสิ่งต่างๆนะอืมเสร็จจากโปรหม้อแปลงไฟอาจจะเป็นโปรอย่างอื่นเราก็ช่วยเหลือกันไปนะถ้าทุกคนอ่าอยากให้กำลังใจหรืออยากช่วยเหลือหรือไม่มีทุนทรัพย์ที่จะช่วยเหลือก็ช่วยดูคลิปดูโฆษณาให้ลุงป้าสองช่องนะคะก็มนโอมกับป้าแตนชาแนลเพื่อให้เขามีรายได้ทาง YouTube นะหรือไปช่วยกันสนับสนุนให้กำลังใจสวหรือช่องต่างๆที่ช่วยงานลุงที่ลานองค์ปู่นะทุกคนเขาจะได้มีกำลังใจเพราะมันมีประเด็นหลายประเด็นเหลือเกินเดี๋ยวก็บอกว่าที่ย่าอยู่ตรงนั้นได้อะนะป้าจ้างเท่านั้นเท่านี้จริงๆแล้วเขาช่วยกันด้วยใจจริงๆไม่มีค่าจ้างนะค่าจ้างก็คือช่อง YouTube ที่ทำเองทำดีได้ดีทำเยอะได้เยอะจากช่องความสามารถของตัวเองไม่มีใครจ้างถ้า เอฟ ซี ไม่ช่วยดูก็ไม่ได้อะไรเลยนี่แหละสิ่งที่เราเข้าใจและพยายามสนับสนุนบางคนที่มันไม่เห็นความดีหรือบางคนที่มันมีอคติมันก็บอกว่าเออไม่มีรายได้ไม่จ้างมันจะอยู่หาอะไรล่ะอย่าลืมนะอยู่ตรงนั้นมี เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนกาแฟก็มีดื่มนะเมื่อก่อนอ่าเห็นได้ชัดเจนเราอย่ามองถึงย่าย่าชี้เลยเรามองถึงแม่ดาแม่ดาเมื่อก่อนจะซื้อเสื้อตัวหนึ่งก็คิดแล้วคิดอีกตอนนี้ล่ะใช่ไหมกาแฟมีดื่มโน่นนี่นั่นอย่างน้อยเขาเขาภูมิใจตรงนี้เขาเขาเห็นค่าตรงนี้เขาอยู่ถึงไม่ได้เงินเดือนแต่เขาได้อะไรหลายอย่างจากตรงนี้เขาไม่มาตรงนี้เขาก็ไปตรงที่เขาภูเหล็กไฟเก็บของป่าป่าของป่าให้อะไรนอกจากเห็ด อ่าผักหวานไม่มีแต่ตรงนี้มันมีอะไรมี เอฟ ซี ที่บางทีก็เสนอน้ำใจให้ร้อยสองร้อยเพื่อนั่นคือกำลังใจนี่สิ่งที่เขาได้เขาภูมิใจเขามีค่าตรงนี้เขาคิดว่าเขามีค่าตรงนี้และทุกคน เอฟ ซี ที่จริงใจเขาก็เห็นค่าตรงนี้คนเราบางทีอ่ะแสดงออกอ่ะ ด้วยใจนะไม่ใช่ด้วยใจไม่ได้ช่วยด้วยเงินด้วยสิ่งของนะอยากให้กำลังใจทีมที่ช่วยงานลุงตรงนั้นเพราะเห็นได้ว่าเขาไม่มีค่าจ้าง ทำ YouTube นะมันไม่ใช่ว่าโอ้มึงขี้เกียจมึงทำไม่ได้เยอะแต่บางคนพยายามทำแล้วมันไม่มียอดวิวอันนี้เราก็น่าเห็นใจสิ่งที่เราเห็นใจตรงนี้ต่างหากล่ะวันนี้แซนก็ช่วยไปใครที่อยู่ที่ลานองค์ปู่ได้กาแฟหรือได้โกโก้คนละกล่องนะแซนจัดไปแล้วนะนั่นคือมันไม่เยอะหรอกคนละกล่องมันคือกำลังใจที่แซนให้แล้ว อ่าคนที่ได้รับเขาจะได้รู้สึกว่า โอ้ความดีที่เราทำหรือความอดทนที่เราอยู่ตรงนี้ โดยที่ไม่ได้เงินเดือนน่ะ มีคนเห็นนะ มีคนเห็นนะ เข้าใจไหมก็ตกลงนะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะ แซนก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี TP เช่นกันที่มาเป็นกำลังใจให้แซนดี้พาดู ให้กำลังใจโดยการดูย้อนหลังดูโฆษณาและก็มาเม้นให้กำลังใจ มาเม้นให้อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มาแบบติเตือนแนะนำบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกไม่ต้อง แซนก็รับไว้อย่างเต็มใจและแบบดีใจด้วยนะ ที่มีคนเขาหวังดีและเป็นห่วง สิ่งนี้ต่างหากนะ เรามีเงินก็ซื้อไม่ได้จะบอกให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ จะพยายามทำคลิปให้สั้นลงนะคะ บ๊ายบาย